สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโครงสร้างของ Facebook Ads กันหน่อยนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันมีเอ่อโครงสร้าง สาม ระดับที่คนทำโฆษณา น่าจะคุ้นเคยกันดี เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจแต่ละระดับให้ชัดเจนขึ้น ว่ามันทำงานยังไง มีบทบาทเชิงกลยุทธ์แบบไหน เพื่อที่เราจะได้เอาไปจัดการโฆษณาให้มันดีขึ้นนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ การเข้าใจโครงสร้างตรงนี้จริง ๆ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่รู้ว่ามีอะไร แต่ต้องเข้าใจว่าแต่ละส่วนมันเชื่อมโยงกัน ส่งผลต่อกันยังไง ซึ่งมันเป็นหัวใจของการวางแผนแล้วก็วัดผลเลยค่ะ
งั้นเริ่มที่ระดับบนสุดก่อนเลย Campaign หรือ Campaign อันนี้ดูเหมือนเป็นจุดตั้งต้นเลยใช่ไหมครับกำหนดทิศทางใหญ่ ๆ ทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักของระดับแคมเปญเลยนะคะ ก็คือการเลือกวัตถุประสงค์หรือ objective ให้มันถูกต้อง เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ย้ำเรื่องนี้เยอะเลยค่ะ คือถ้าเลือกผิดตั้งแต่แรกแบบว่าอยากได้คนซื้อของ แต่ดันไปเลือก objective เป็น reach ที่เน้นให้คนเห็นเยอะๆอะค่ะ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยเหมือนกัน แล้วมันก็อาจจะทำให้เอ่องบประมาณเราเสียเปล่าไปได้ เพราะว่าอัลกอริทึมก็จะไปหาคนที่ไม่ตรงกับเป้าหมายจริง ๆ มาให้เรา
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนกับว่าถ้าตั้งต้นผิด มันก็อาจจะพาเราไปผิดทางตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วนอกจาก Objective นะคะ ระดับนี้ยังต้องตัดสินใจเรื่องงบประมาณด้วย เช่นว่าเราจะใช้ Advantage Campaign Budget หรือ A C B ที่ให้ Facebook ช่วยเกลี่ยงบในแต่ละชุดโฆษณาให้เราอัตโนมัติไหม หรือว่าเราอยากจะไปคุมงบเองละเอียดละเอียดในระดับ Ad Set อันนี้ก็ต้องเลือกตั้งแต่ระดับแคมเปญเลยค่ะ
โอ้โห การเลือก Objective กับเรื่องงบตั้งแต่ระดับแคมเปญนี่ มันเหมือนการวางเสาเข็ม วางรากฐานให้แคมเปญโฆษณาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย โอเคครับ งั้นพอลงมาระดับถัดมา ชุดโฆษณาหรือ Ad Set อันนี้คือส่วนที่เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องเออกลุ่มเป้าหมาย ตำแหน่งที่โฆษณาจะไปแสดงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยครับ จุดไหนในระดับนี้ที่มันส่งผลกับกลยุทธ์มากที่สุดครับ
จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายหรือ audience นี่แหละค่ะ มันเหมือนกับการสร้างสมดุลเลยนะ ระหว่างความแม่นยำ อย่างการใช้ custom audience คือคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราแล้ว หรือ lookalike audience ที่เป็นคนคล้าย ๆ กับกลุ่มลูกค้าเดิมของเรา อันนี้ก็จะค่อนข้างแม่นยำ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้มันเข้าถึงได้กว้างพอด้วย ไม่ใช่แบบแคบจนเกินไป เพราะข้อมูลก็ชี้เหมือนกันนะคะว่า การกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่มันละเอียดมากๆ แคบมากๆ บางทีมันก็ไปจำกัดการเรียนรู้ของระบบ เอ ไอ ของ Facebook ได้เหมือนกัน
อ๋อ คือต้องหาจุดที่พอดีพอดีใช่ไหมครับ ไม่กว้างไป ไม่แคบไป ให้ระบบมันทำงานได้ดีที่สุด
แบบ Advantage plus Placements คือให้ระบบมันเลือกตำแหน่งแสดงผลให้เราอัตโนมัติเลย เพื่อการเข้าถึงที่กว้างที่สุด หรือเราจะเลือก Manual Placements คือเลือกเองเลยว่าจะให้ไปโผล่ที่ไหนบ้าง เช่น อยากให้อยู่แค่บน Facebook Feed หรือ Instagram Stories เท่านั้น อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เหมือนกัน ต้องดูตามเป้าหมายงบประมาณของเรา
เข้าใจครับ แสดงว่าในระดับ Ad Set นี่เราต้องคิดเยอะเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องกลุ่มเป้าหมาย ทั้งเรื่องตำแหน่งแสดงผล ต้อง balance หลายอย่างเลย ครับผม แล้วพอมาถึงระดับล่างสุดเลย โฆษณา หรือ Ads ที่เป็นชิ้นงานจริง ๆ ที่คนเห็นแล้ว อันนี้มีอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างครับ
ระดับนี้จริง ๆ แล้วมันคือส่วนของความคิดสร้างสรรค์หรือ Creative ล้วน ๆ เลยค่ะ คุณภาพของรูปภาพ วิดีโอ ข้อความที่เราเขียน ทั้ง primary text ทั้ง headline เนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ปุ่ม call to action หรือ ซี ที เอ ก็สำคัญ ไม่ใช่แค่มีปุ่มนะ แต่ต้องเลือกให้มันสื่อสารชัดเจนว่าอยากให้คนทำอะไรต่อ เช่น กดสมัครเลยหรือดูเพิ่มเติม หรือส่งข้อความอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการตั้งค่าการติดตามผลหรือ tracking ค่ะ อย่างการติดตั้ง Facebook Pixel บนเว็บไซต์ของเรา มันคือโค้ดที่ช่วยติดตามพฤติกรรมคนที่คลิกโฆษณาไปบนเว็บเรา เพื่อที่เราจะได้วัดผลได้จริง ๆ ว่า เอ๊ะ โฆษณาที่เราทำไปเนี่ย มันได้ผลจริงไหม คนซื้อของไหมกรอกฟอร์มไหม แล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นละค่ะ มาปรับปรุงโฆษณาเราต่อไปได้
แสดงว่า Creative ดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องวัดผลเป็นด้วย ถึงจะรู้ว่าเงินที่เราลงไปมันคุ้มค่าหรือเปล่าในระดับ ad นี้ พอเห็นภาพรวมทั้ง สาม ระดับแล้วครับ ตั้งแต่ Campaign Ad Set Ads มันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงในเชิงกลยุทธ์ครับ แล้วมีเคล็ดลับอะไรในการจัดการโครงสร้างนี้ให้มัน work work ไหมครับ
มันเป็นลำดับชั้นที่ส่งผลถึงกันโดยตรงเลยค่ะ แคมเปญเนี่ยกำหนดเป้าหมายใหญ่สุดใช่ไหมคะ พอมา Ad Set ก็มากำหนดว่าจะเข้าถึงใครด้วยงบเท่าไหร่ ที่ไหน สุดท้าย Ads ก็คือเนื้อหาที่สื่อสารออกไปจริง ๆ เคล็ดลับสำคัญมาก ๆ ที่อยากแนะนำเลยนะคะ คือการตั้งชื่ออย่างมีระบบหรือ naming strategy ในทุก ๆ ระดับเลยค่ะ เช่น อาจจะตั้งเป็น objective audience type creative concept date อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ตั้งชื่อให้มันสื่อความหมาย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อให้มันดูเป็นระเบียบนะคะ แต่มันสำคัญมาก ๆ ตอนที่เราจะมาวิเคราะห์ผลค่ะ